แบ่งกันแบ่งกันดอกไม้อยู่นี่แล้ว แบ่งมานี่บ้างแบ่งมานี่บ้าง
มาตรงนี้มาตรงนี้มา
ดอกไม้ขยับมาดอกไม้ขยับมาดอกไม้ขยับมาเออเป็นแถวเป็นแถว
น้องผู้ชายมาด้วยมา มา มากันนั่นแหละ นั่งขอบบันได
เร็วครับเร็วครับเร็วครับเร็ว
วันนี้นะครับ ตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับ แล้วก็ท่านผู้การตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็ได้สั่งการให้ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว สถานีตำรวจท่องเที่ยวสี่กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหรือว่าตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับนำโดยผมพันตำรวจโทอรุณพร้อมพันธ์ เข้าตรวจสอบในพื้นที่นะครับแล้วก็เน้นเรื่องการระดมจับกุม ผู้กระทำผิดคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในแหล่งท่องเที่ยวของเมืองพัทยาเรา นะครับการจับกุมในครั้งนี้ก็มีอยู่สามความผิดหลักๆนะครับนั่นก็คือ เรื่องของบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะครับ เป็นชาว กัมพูชา ซึ่งได้ผู้ต้องหามาทั้งหมดวันนี้สิบนายสิบคนนะครับได้ผู้ต้องหาชาวกัมพูชาทั้งหมดสิบคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ผู้ถูกกลุ่มผู้ถูกจับกุมที่สองก็คือ ผู้ที่กระทำการอันไร้ประโยชน์ต่อแหล่งท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับตามข้อบัญญัติเมือง
จะเป็นอะไรนะ
ในส่วนที่สามเป็นข้อหาเตะเตะเพื่อการค้าประเวณี ทั้งหมดยี่สิบสองคนนะครับรวมผู้ต้องหารวมผู้ถูกจับทั้งหมดวันนี้ สี่สิบหกคนนะครับก็กลุ่มแรกนะครับก็จะเล่าขออนุญาตเล่าพฤติกรรมคร่าวๆว่ากลุ่มแรกเนี่ยเป็นเรื่องการนำเด็กมาเร่ร่อนขอทานเป็นชาวกัมพูชาซึ่งกลุ่มนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของเมืองพัทยา เสียหายเป็นค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเมื่อเข้ามาเที่ยวบ้านเราแล้วไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมคนไทยถึงออกมาเร่ร่อนขอทานอย่างนี้ เขาไม่เข้าใจหรอกครับว่าเป็นคนต่างชาติ เป็นคนต่างด้าวไม่ใช่คนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีการกวาดล้างระดมกวาดล้างอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในกลุ่มที่สอง ก็คือกลุ่มที่กระทำการอันไร้ประโยชน์ต่อเมืองพัทยาซึ่งถือว่า มีข้อบัญญัติเมืองควบคุมอย่างชัดเจนนะครับว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเป็นบุคคลที่นำสิ่งของเข้ามาเร่ขาย ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว นะครับในเมืองพัทยา ซึ่งทำให้เนี่ยเมืองพัทยา เเสื่อมเสียภาพลักษณ์ ของแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยนักท่องเที่ยวต้องการความสงบหรือว่าต้องการที่จะเป็นส่วนตัวไม่ต้องการที่จะมาสู่ ไซส์ต้องการที่จะมาถูกเล้าหรือให้ซื้อของซื้อสิ่งของนะครับนี่คือภาพลักษณ์ที่เสียหายต่อเมืองของเรา ในกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มสาวประเภทสองพวกเรานะครับ ซึ่งมีทั้งหมดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เป็นกลุ่มที่พวกเราเนี่ยมีการจับกลุ่มมาทำประวัติ อย่างต่อเนื่องนะครับในข้อหาเตะเตกเพื่อการค้าประเวณี พฤติกรรมตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยบุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงบุคคลที่เสี่ยงนะครับเนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่ใช้คำว่าอาจจะก่อให้เกิดเหตุ ร้ายต่างๆแก่นักท่องเที่ยวเช่นมอมยาลักทรัพย์ในห้องพัก หรือแม้กระทั่งวิ่งราวทรัพย์นะครับแล้วก็ ที่เลวร้ายกว่านั้นคือทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยว ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือถึงแก่ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้ก็เป็นนโยบายของท่านผู้บังคับการแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ลงมา เข้มงวดกวดขันกันมากยิ่งขึ้นนะครับก็ ในส่วนตรงนี้ทางสื่อมีข้อสงสัยไหมครับ อ้างว่าเป็นลูกเขาหมดนะครับ ซึ่งเด็กๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องไปถูกในส่วนของพนักงานสอบสวนตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ
ท้องที่พัทยาหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหตุเกิดในพื้นที่พัทยาหมดเลย
เพศขอทานมั่งใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับและนี่คือสื่อขอบคุณครับ
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหม
ผมเลยเว้ย
อ่าไหนกรอบไหนกรอบแยกออกไปเลยนะกรอบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
สิบสี่คน
ขายของ ขายของขายหมวก
ขายของขายหมวกไปนู่นนะครับ
หนูหนูมา
ของขายหมวกไปนู่นเลยครับไปนู่นเลย ไปกับไปกับ ของเรื่อง